สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับ แล้วลุงป้อม ก็นั่งนายก เริ่มต้นอย่างนี้ครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับจะเป็นสัปดาห์ที่ต้องเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่าป้อมจะอยู่ส่วนตู่ก็จะไป คือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเดินทางไปประชุมสุดยอดอาเซียนกับสหรัฐ กับท่านประธานาธิบดีโจไบเดนที่วอชิงตันนะครับในระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 พฤษภาคมนี้ อยู่ทางนี้เนี่ยลุงป้อมก็ต้องทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับ นี่แหละครับต้องยอมรับนะครับว่าฝ่ายค้านเนี่ย เขาเป็นโหราจารย์ที่แม่นเหมือนตาเห็นจริงๆนะครับที่บอกว่าพฤษภาคมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในรัฐบาลนี่ไงครับจะเปลี่ยนแล้วนี่ไงครับนายกประยุทธ์เนี่ยต้องนิราศร้างห่างทำเนียบไปเหยียบสหรัฐอเมริกา แล้วนายกคนนอกก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ พลเอกประวิตรนี่ฟิตปังเลยนะครับขึ้นนั่งแท่นว่าราชการงานเมืองแทนบนเก้าอี้รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เอาเถอะนะแม้แค่5วัน7วันเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องตามโฉลกแล้วนะครับคือเป็นทั้ง โชคของลุงป้อมทั้งสะเดาะเคราะห์ลุงตู่แล้วก็อยู่ยาวไปด้วยกันนั่นแหละครับปล่อยให้เลือดริษยาของฝ่ายค้านเนี่ยมันพลุ่งพล่านรมสว่านตีอกแตกตายไปเองนั่นแหละครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขา นายกเนี่ยเดินทางไปไกลๆซะบ้างก็ดีนะครับอย่างน้อย จะได้ไม่ต้องคอยตอบคำถามทั้งเช้าทั้งค่ำเรื่องรัฐบาลจะคว่ำรัฐบาลจะหงายจะได้มีเวลานั่งหลับตาสบายๆบนเครื่องบินนะครับแล้วก็คิดนั่นคิดนี่ถึงวิธีการช่วยชาวบ้านในยามทุกข์เข็ญกันต่อไปนะครับ นายกพบโจไบเดนเนี่ยนะครับแน่นอนแล้วครับฝ่ายที่จ้องโจมตีเนี่ยก็ต้องตั้งประเด็นกันว่าคงจะไปรับบัญชาอเมริกาเรื่องอินโดกับแปซิฟิกเพื่อมาต่อต้านจีนกับต้านรัสเซียละสิท่า ก็เหมือนอย่างที่นายกญี่ปุ่นเข้ามาให้กู้เหมือนให้ยืมเปล่าๆ 50,000 ล้านเยนคือคิดดอกแค่ปีละ 0.01% อายุเงินกู้นาน15 ปีนะครับแล้วก็ปลอดเงินต้นในช่วง4 ปีแรกด้วยซ้ำไปก็ยังอุตส่าห์จะมีคนไปพูดอีกบอกว่ากู้อีกแล้ว น่าจะมีเงื่อนงำบ้างทั้งที่ 50,000 ล้านเยนหรือว่าราวๆ 13,200 ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นการกู้ภายใต้วงเงิน 500,000 ล้านบาทตามกรอบ ของพรก.ที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาไปเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ให้กระทรวงการคลังเนี่ยกู้ฉุกเฉินได้ในภาวะโควิดนั่นเองจำกันได้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็เคยเขียนเอาไปแล้วถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเห็นจะเป็น หลวงวิจิตรวาทการ ท่านเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับบอกว่า อันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี แต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน นี่แหละครับ นายกเนี่ยก็เข้าทำนองนี้แหละครับอยู่นานนั่นก็เรื่องนึงแหละ แต่นานแล้วยิ่งทำงานยิ่งวางรากฐานเศรษฐกิจสังคมประเทศให้เป็นรูปเป็นร่างจริงจังขึ้นมา นั่นก็อีกเรื่องนึงเป็นความหวังทางอนาคตมากมายนั่นก็อีกเรื่องนึงมันก็เลยเด่นเกินนะครับเกินหน้าเกินตานักการเมืองคนอื่นๆเข้าไปโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยซึ่งเขาเคยเป็นรัฐบาลนะครับ มีนายกสืบต่ออำนาจกันมาตั้ง3คน4คนเข้าไปแล้วเนี่ยผลงานเพื่ออนาคตชาติบ้านเมืองเนี่ย มีอะไรฝากเอาไว้นั่นแหละครับ เดี๋ยวลองนึกก่อน ที่ขึ้นหน้าขึ้นตาแล้วก็เป็นที่ร่ำลือกันไม่รู้จบเนี่ยก็จะมีเรื่องของการโกงแบ่งกันนั่นแหละครับแล้วก็10%ทุกโครงการในยุคพี่เขา ส่วนยุคน้องเขาเนี่ยก็มีกินข้าวจำนำทุกเม็ดแล้วก็หนีออกช่องทางหมาลอดทิ้งหนี้ให้รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยหาเงินมาใช้แทน 705,000 ล้านบาททุกวันนี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับนั่นแหละครับใช่แล้วก็ยังเหลือภาระหนี้อีกร่วม 300,000 ล้านด้วยกันอีกราวๆ12 ปีครับหนี้โกงจำนำข้าวในรัฐบาลยิ่งลักษณ์คนดีเนี่ยแหละครับถึงจะหมดลง คำถามคือว่าแล้วเงินใช้หนี้โกงจำนำข้าวเนี่ยไปเอามาจากไหน ก็จากภาษีกูนี่แหละครับคือจากภาษีที่เราจ่ายไปนั่นแหละครับ เฉพาะดอกเบี้ยนี่ก็ไม่หนีปีละ 50,000 ถึง 60,000 ล้านเข้าไปแล้วนะครับ แม่นี่แหละครับ ถ้าไม่ต้องจ่ายหนี้โกงเนี่ยนะครับ แม่ในช่วงโควิดช่วงเศรษฐกิจยามสงครามเราก็คงไม่ต้องกระเบียดกระเสียงกันขนาดนี้นะครับรัฐบาลก็จะมีเงินมาแจกจ่ายเยียวยากันได้สบายๆมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ นี่แหละครับผลของการทำดีจนเด่นเกินก็เลยถูกเขาอิจฉากัน ขืนให้เป็นผู้นำรัฐบาลอยู่ต่อเนี่ยพวกเขาก็คงต้องไปสไลด์หนอนแทนแลนสไลด์แง่ๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องนโยบายต่างประเทศกันบ้างด้วยรัฐบาลประชาธิปัตย์บวกภูมิใจไทยบวกพลังประชารัฐเป็นแกนนำเนี่ยนะครับแล้วก็มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่สำคัญคือมีรัฐมนตรีต่างประเทศที่ชื่อดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ไปแหกทุเรียนกินกันให้สบายใจได้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องที่จะเอาชาติบ้านเมืองไปขาย หรือที่จะแอบไปเซ็นสัญญาอะไรผูกมัดในทางที่จะเอาประเทศชาติเนี่ยไปแลกประโยชน์โคตรตระกูลกูอย่างที่บางคนในบางรัฐบาลเขาทำกัน ถ้าเกิดรัฐบาลนี้ถ้าเกิดนายกคนนี้เป็นคนแบบนั้นแล้วก็วันนี้มันจะไม่มีขบวนการที่ล้มชาติล้มสถาบันเกิดขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แน่ๆครับเพราะอะไรครับเพราะว่านายกประยุทธ์นั่นแหละครับเขาไม่ยอม คำว่าฝ่ายประชาธิปไตยคำว่าฝ่ายเผด็จการและก็คำว่าสืบต่ออำนาจเนี่ยมันถูกเสี้ยมถูกสร้างขึ้นมานะครับจนกระทั่งกลายเป็นกระแสปลุกปั่นชังชาติขึ้นมา เรียกว่าเป็นการปูทางนำไปสู่การจลาจลเมืองแล้วก็ล้มประยุทธ์เปิดทางสถาปนาอำนาจใหม่ให้หัวหน้าคอกหมาเนี่ยกลับมา ล้มสถาบัน และให้มันเป็นแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาอำนาจใหม่ใต้ปลอกคอที่ว่าอำนาจเดียวครองโลกหรือว่า CFR นั่นเองนะครับ เราเคยขนานนามอดีตนายกชวนว่าเป็นนายกจอมหลักการมาแล้ว แต่ว่าเรื่องการเดินเกมการเมืองระหว่างประเทศในภาวะสังคมโลกที่กำลังแบ่งขั้วเลือกข้างชัดแจ๋วจนเห็นไฮโลเม็ดในเนี่ยนะครับ นายกประยุทธ์นี่แหละครับจอมหลักการคนที่สองเนี่ยแหละครับ เท่าหยับสร้างหมิง เดชคัมภีร์เส้าหลินเนี่ยเคยดูกันไหมครับผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับแต่ท่องเอาไว้ครับทางสายกลางกับกฎบัตรสหประชาชาติมุ่งสันติภาพยึดการเจรจาและยึดมติ10ชาติอาเซียนเป็นมนต์ภาวนา ถ้าเปรียบเราเป็นน้ำเนี่ยนะครับอยู่ในมหาสมุทรเราก็เป็นน้ำ อยู่ในคลองเราก็เป็นน้ำ อยู่ในห้วยเราก็เป็นน้ำอยู่ในแก้วเราก็เป็นน้ำอยู่ในขวดเราก็ยังเป็นน้ำเรียกว่าคงความเป็นน้ำได้ในทุกสภาวะสภาพ มีมิตรร้อยก็ยังน้อยไปแต่มีศัตรูเพียงหนึ่งก็มากเกินไปฉะนั้นไว้ใจประยุทธ์ไว้ใจดอนได้ในการเดินเกมวิเทศโซบายลักษณะแบบนี้ อย่างที่จะไปประชุมที่สหรัฐช่วงวันที่ 12-13 พฤษภาคมนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยเราไปเพียงแค่ประเทศเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ความเป็นหนึ่งใน10ชาติอาเซียนตอนนี้สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นประธานอาเซียนอยู่ แน่นอนครับความเป็นเอกภาพของอาเซียนคือจากแขนงไผ่แล้วก็รวมกันเป็นกอไผ่นี่แหละครับทำให้เกิดพลังมีน้ำหนักในการต่อรองตกลงกับคู่เจรจาในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง แต่คราวนี้เนี่ยจะขาดไป1คนก็คือประธานาธิบดีดูเตอร์เต้แห่งฟิลิปปินส์ครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจของเขา วันที่ 9 พฤษภาเนี่ยนะครับ ฟิลิปปินส์จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่พอดีเลยซึ่งท่านดูเตอร์เต้เองก็ ให้เหตุผลบอกว่าที่ไปเดินทางไปร่วมประชุมเนี่ยก็มีเหตุผลที่น่ารับฟังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดูเตอร์เต้บอกอย่างนี้ครับบอกว่า มันอาจจะมีข้อตกลงหรือว่าข้อผูกมัดบางอย่างเกิดขึ้น และเขาเนี่ยอาจจะแสดงจุดยืนที่ไม่เป็นที่ยอมรับของประธานาธิบดีคนใหม่ก็ได้ ซึ่งประธานาธิบดีคนใหม่จะมาจากการเลือกตั้งในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้นี่แหละครับดูเตอร์เต้บอกว่าในช่วงที่จัดการประชุมสุดยอดแล้วการเลือกตั้งจะสิ้นสุดลงเนี่ยและเราก็จะรู้ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของฟิลิปปินส์ ผมก็เลยแจ้งไปแล้วว่าคงจะเป็นการไม่ดีถ้าเกิดว่าผมจะไปร่วมประชุมทั้งที่กำลังจะมีประธานาธิบดีคนใหม่ เห็นไหมครับ นี่แหละครับเป็นมารยาททางการเมืองที่ถูกต้องเป็นมารยาททางการเมืองที่น่าชื่นชมจริงๆนะครับ ก็คงจะมีแค่9ชาติหรืออาจจะ8ชาติอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับคือไม่แน่ใจว่ามินอองไลน์นายกรัฐมนตรีเมียนมาเนี่ยจะเดินทางไปด้วยหรือเปล่า สรุปความแล้วเนี่ยนะครับปลายสัปดาห์หน้าจนถึงสัปดาห์โน้นนะครับพลเอกประวิตรผู้รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคงจะต้องรับบทเป็นพระเอกหนังข่าวหนักหน่อยนะครับคงจะต้องวนเวียนอยู่กับคำถามนักข่าว เรื่องของรัฐบาลจะคว่ำจะหงายในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามด้วยเรื่องของ8ปีลุงตู่สมมติถ้าไม่รอดเนี่ยแล้วลุงป้อมจะรับเป็นนายกคนนอกอีกไหม แล้วก็ยังมีเรื่องเฉพาะหน้าที่เป็นปัญหากวนตีนกวนใจเนี่ยนะครับคือปัญหาคนหัวงอก ที่นายนิโรธสุนทรเลขาวิปรัฐบาลเนี่ยเขาไปตั้งสมญานามให้นะครับว่าเป็นสายลับสามหน้าคนนั้นแหละครับ และยังมีเรื่องสัมปทานน้ำประปาใน EEC อีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางสักเท่าไหร่แต่ว่า เท่าที่จับประเด็นตามข่าวตามที่เขาแถลงเนี่ยผมว่ามันก็พิลึกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะมีแต่รัฐบาลได้น้อยและจะโวยวายกันแต่นี่ผู้ชนะประมูลเนี่ยให้ผลตอบแทนรัฐบาลมากกว่าเจ้าเดิมครับ แต่กลับเป็นฝ่ายถูกโวยซะอย่างนั้นแหละ เท่าที่ฟังมาเนี่ยพวกที่ออกมาโวยแทนฝ่ายที่แพ้ประมูลเนี่ยเขาจะเอาความจริงครึ่งเดียวแล้วก็ตัดตอนมาพูดกันเช่นอ้างว่าเจ้าเดิมเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจ เพื่อหวังให้คนเข้าใจว่ากรมธนารักษ์ไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐแล้วก็เอาสัมปทานไปให้เอกชนอะไรประมาณนั้นแหละครับซึ่งมันไม่ใช่นะครับ การประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยถือหุ้นแค่ 40% เท่านั้นแหละครับแล้วจะเป็นรัฐวิสาหกิจได้ยังไงล่ะครับ ส่วนอีก 60% เป็นของใครเนี่ยเงียบไม่พูดกัน อันที่จริงนะครับเท่าที่ฟังอธิบดีกรมธนารักษ์ได้แจกแจงคร่าวๆเนี่ยก็พอจะเห็นอะไรอยู่บ้างเห็นอยู่ครับว่าอะไรเป็นอะไรกันแต่ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าพูดเฉยๆแถลงเฉยๆเนี่ยมันมองไม่เห็นภาพครับทำไมท่านไม่ลองทำอินโฟกราฟิกแถลงแล้วก็แจกไปทั่วๆสิครับอย่าลืมนะครับ1ภาพเนี่ยมันชัดกว่า100คำพูดนะครับ